ท่านก็ตาม แต่เราได้อ่านหนังสือได้อ่านคำพูดของท่าน ในการบรรยายธรรมะของหลวงปู่ พอเราทำแล้วมันเกิดผลเราก็เลยถือเอาหลวงพ่อพุธนี่แหละ เป็นครูอาจารย์ที่ทำให้เราได้รู้จักพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์เนาะ ได้มีศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาแต่ก่อนไม่มีศรัทธาหรอก เกิดเป็นคนพุทธเฉยๆ แต่ไม่รู้เรื่องรู้ราว ไม่รู้เรื่องรู้ราวในคำสอนอะไรหรอก ก็ก็ยังจัดว่าไม่ไม่ ไม่ศรัทธาที่ถูกต้อง
นี่ต้นต้นไหมอย่างต้นต้นนี่
เอาหลอดเดียว เอาเอาเอาอีกหลอดหนึ่งตัว
อ๋อ
อีกหลอดนึง อยู่กับทำงานหลอดตัดหูตัว
ระวังใส่กัน
โอ้ ดันอย่างเดียวเลยเถอะ เห็นว่ามันเข่าดันเอาดันเอา แตดแตดแตด
เออใช่กับตัวนี้
นะผู้ตัว
เราเป็นยังไงนี่กันเลย ไม่อยู่
ได้บ่ได้แจบ่ เอาแต่แจนี่ก็ได้การแล้วละ
น้องแล้วน้อง หาว่าเย็นมันกดเดาโลดที่ตรงนั้นเนาะ
เฮ้ยอยู่อยู่นี่มันมีหลอดใหญ่อยู่เด้ครูบา เฮาเอาหลอดใหญ่ใส่บ่ บักใหญ่ๆน่ะแหมเอานี่บักใหญ่ซะ
คือว่ามันบ่ครบซั่น
ครบแล้วหั่นเด้ขามันอยู่หั่น เอาบักใหญ่บ่
กันบานนะบ่ครับ
บ่แม่นเอาเอาเลยฟูกมันมีอยู่ได้อยู่
มันซัวกันยืนบ่ครับ
แต่แม่นทอบ่ทอแล้วมันใหญ่กว่าข้างหน้าให้มันใหญ่ไหม
เจาะไม่
อันบักใหญ่สองอันบ่ครับอาจารย์
แม่นแม่นบักใหญ่สองอัน
มีบ่
มีมี
อยู่ไส
อยู่อยู่หั่นล่ะ
มีรีบร้านหาบ่
เอาไงแล้ว
เดี๋ยวไปเอาบักใหญ่
เอาไงใส่ก็ได้
ทางหน้าบักใหญ่มันสิงามคุมหลุมเลย
เอาเอาเอาไงก็ได้ได้แหละเดี๋ยวไม่พ้น
สองอัน
ไม่ใช่แล้ว
บักใหญ่เฮาอยู่ไสพี่เอกมื้อนั้น บ่อัน
หลอดไหม
หลอดไหม บักกบใหญ่เฮามื้อนั้นอยู่หั่นล่ะกูว่าอยู่ โอ้เกิด
จังไดผมพูดแล้วมัน
แม่นแม่น
จะน่าเด้
หลอดกุ้มอยู่ไหมหลอด
บักกบใหญ่น่ะแม่อยู่หั่นล่ะเอามาสองอันโลด อันนึงมันบ่มีขาเด้ขามันก็เจ้าส่งมาแล้ว แม่น
อันนี้ก็ตั้งกันตัวเราติดกลางมันอันหนึ่งเนาะ
แม่นแม่น
โอ้มามามาโก้แม่นนะบ่ครับ
แม่นแม่นบักกบ เอาบ่ซาเล้งไป
อ้าวกูไม่เคยเจาะมัน
เราจะมาที่รถนี่
หลอดใหญ่สองบ่ครับ
แม่นหลอดใหญ่สอง คิดให้เพิ่นแน่เพิ่นอุตส่าห์ซื้อมา ที่แรกอุปกรณ์มันบ่ครบ ขามัน เขาเจ้าบ่ลืมใส่มานำหมดเลย
ผมเอาไว้สักก่อน
เออเอาไว้ซะก่อน
โอ้ที่สองอันที่เราลืมเบิ่งครับ
แม่นบักใหญ่ๆมันสิงามเลย
บาทได้ครับ
ฮะ
บาทได้ครับ
บาทนาคใหม่ อ้าววันนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปแล้วเนาะ
บ่ครับอาจารย์
แม่นแม่น
สร้างใหม่ใหม่
แม่นผมสั่งใหม่ โอ้หาพันผมได้เบ็ดเสร็จ แม่นนะ บาทบาทดำ หาพันทั้งขาทั้งเสือทั้ง แต่ว่าเหลือแต่เสวียงมาท่านมาอยู่
บาทก็ไม่บ่ครับ
บาทกับไม่
ไม่ไปเลย
ไม่เบิดเลย แล้วเราสิบ่ซึกเนาะเราก็จัดให้เราคักๆเบิดแล้ว
อยู่
หาพันเนาะ
อยู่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 ผมอยู่อยู่ สามารถอยู่หลังแต่ของใหม่ๆกันเลย
โอ้ยผมบวชแห่งขาไม่ไหวมันบ่มีได้จังซี่
เนี่ยเนาะมาอยู่ที่ไม่ได้ภูมิไม่ได้ภูได้แบบของใหม่ก็ไม่สุดๆเลย
ของผมเองสแตนเลสเสือรุดแน่บ่รุดแน่เนาะ
มันมามาอยู่ที่เนี่ยป้านันยังบัวนั่นจะหรอ
ขาไม่ไหวขาอันละสามร้อยนึงเนาะอันนี้คู่มือนึง
ที่เราเครื่องบริการเราไม่ก็คักเลย
แต่ช่วงผมบวชใหม่ๆโอ้ยผู้ใดได้ขาแนวนี้หมูหอมแท้เด้หมูตุ่มแท้
ให้กันอย่างเบิ่งน้ำบ่
แม่นผู้ใดก็อยากได้น้ำแล้ว มันบ่มีเงินซื้อดิ อ่าวันนี้ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนไปก่อนเด้อ ทุกคนทุกท่านเนาะเดี๋ยว อ่าตอนเย็นไม่แน่อาจจะมาไล่ให้ดูใหม่เนาะ